こんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซล่าค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนที
เพื่อนที่
ทำไมต้องทำแบบนี้
<laughs> ตลอดเลย เปียโนจังไปดูอะไรมาคะ
โนนะไปเห็นใน TikTok มาว่ามีคนอ่ะเอาราเมงไปใส่กับไอศครีมแล้วเขาบอกว่าอร่อยด้วยคือเราก็ไม่มั่นใจเนาะว่ามันจะกินได้หรือกินไม่ได้ยังไงเราก็เลยอยากลองดูกันค่ะวันนี้
อือหือ อืม อืม ใช่ <laughs> ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เนาะ
ไป
ค่ะงั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปเล
เอ
ย ค่ะไอติมมาแล้วเราซื้อไอติมมาแล้วนะคะโอเค
<laughs>
งั้นเดี๋ยวใส่เลยแล้วกันเนาะ
มา
เพราะว่าราเมงก็มาแล้วเดี๋ยวให้ดู
ทั้งให้ดูไหมอ่า
โอเค เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คือใส่ไปทั้งอันเลยใช่ปะ
ใช่
อ่าจะใส่แล้วนะ
เอ้ยทุกคน
จะใส่แล้วนะ อื
<laughs> อุ้ยใส่จริง
ม เฮ้ย กินได้ไหม
แกลองแกลอง
หวานมากเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ยำอันนี้หน่อยแล้วกันเนาะเออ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  อุ้ยมันเยอะมาก
อุ้ย อุ้ยสีเหมือนอันนั้นเลยอะเวลาเขาผสมอะไรนะ พวกกะทิอะ
เออเนาะอ่ะลองลองลอง
แต่อันนี้เป็นอาจจะเป็นรสชาติวานิลา
ลอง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 
ลองค่ะลอง ค่ะ
กินแล้วนะ อร่อยไหมไม่รู้อ่ะลองดูจ้า
<laughs> ไปค่ะ เป็นไง
อืม กินได้
ชิมได้ไหนลอง
ลอง
ทุกคนต้องสู้ตาย
ใช้ได้เลยนะโอเคอยู่ แต่รู้สึกว่าเหมือนไอติมมันจะเยอะไปหน่อย
จริงเหรอ อืมกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนกะทิอ๋อเหมือนแบบว่าต้มยำกุ้งบวกวานิลา
<laughs> ไอติมวานิลา ไงได้ไหม
อืม อืม
อร่อยใช่ปะ
อืม
เออ ตอนแรกแบบว่ามันจะกินได้เหรอแต่จริงๆแล้วเฮ้ยพอกินจริงๆมันไม่แย่นะ
ไม่แย่ไม่แย่อย่างที่คิดอืม
มันไม่แย่อย่างที่คิดทุกคน
ลองกินโคนไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอร่อยนะ
อร่อยนะ <laughs> ใช่ปะ
อืม ว่าไป
อ่ะ
อ่า นี่คือโคนนะคะ
โคนของมันนะ เป็นไง
เหมือนพระอะตอนเนี้ยเหมือนว่าแบบฉันรวม
กินอะไรก็ได้
อุ้ยอร่อย
ถามจริง
มันมีความเย็นของไอติมบวกโคนขนมปังบวกกับต้มยำกุ้ง ลอง เป็นไง
อืม
ใช่ปะ
โอเคอ่ะ
อืม
ใช้ได้
อร่อยเฉย
กินได้ได้ไงวะ กินได้ได้ไง
แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นไงก็ไม่รู้นะแต่วันนี้อร่อยไปก่อนทุกคน
รสชาติอร่อยนะคะ งั้นกินต่อกันดีกว่า
อืมถือว่าผ่านเนาะ
ถือว่าผ่านค่ะ ตอนแรกแบบว่ากลัวมากเลย
ชิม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  อันนี้อร่อยจริง ตักให้หน่อย แต่ว่าหั่นหั่น
เอาไปเลยทั้งก้อนนะ จะจะใส่เข้าไปจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ อ่าแล้วฉันจะกินยังไงอ่ะ
มันตัดยังไงอ่ะ
เออสักหน่อยสักหน่อย
เงี้ยเหรอ อันนี้มันไม่มีไอติมแล้วปะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกเอ้ยมีนิดนึง ขอบคุณค่ะ
อ่า เอาไอติมด้วยปะเป็นก้อนเลยอะ
ค่ะ
เนี่ย
สักหน่อยละกัน
ก้อนหนึ่ง
น้องคะ
อืม
อุ้ยมีไอติมมีมีผักอ่ะไม่เอาผักอ่ะ
<laughs> เต้น
เกลี้ยง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเอาไอศครีมผสมกับราเมงเนาะ ก็คือรสชาติออกมาเป็นยังไงคะ
อร่อยกว่าที่คิดนะ
อืม มีคนติดใจก็คือแย่งลงไปเลยจ้า
<laughs> กินแต่ไอติม
อร่อยเหมือนกันนะคะ รู้สึกโอเคเนาะสำหรับใครที่แบบว่าชอบอยากให้มันหวานขึ้นเนาะ โอเคค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นกินได้
เย่
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้
งั้นวันนี้ บ๊ายบาย